การใช้ปูเย่าจุดๆๆเหละหรือเปียจุดๆๆเหละก็คืออย่าเลยนะ อย่าอะไรสักอย่างในตรงนี้นะคะนี่ก็แปลว่าอย่าเหมือนกัน ปูเย่ากับเปียมีความหมายเดียวกันนะคะ不要玩手机了นะคะปูปู เย่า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 นะคะ不要玩手机了แปลว่าอะไรคะอย่าเล่นโทรศัพท์มือถือเลยเลิกเล่นได้ละนะคะ不要做饭了เป็นไงออกไปกินข้างนอกกันดีกว่าใช่ไหมคะ อย่าทำอาหารเลยนะ วงเล็บเธออาจจะทำไม่อร่อยนะ不要做饭了不要看电视了ใช่ไหมคะ เลิกดูทีวีได้แล้วนะคะ不要看电视了นะ พอละเลิกดูได้ละนะเปียเหมือนกัน อย่า นะคะเป็นทำนองออกคำสั่งด้วยทั้งอันนี้ก็เหมือนกันนะออกคำสั่งกับขอร้องนะ别睡觉了นะอย่านอนหลับเลย ตื่นได้แล้ว别睡觉了นะ快起床นะรีบตื่น别看书了ไม่ต้องดูหนังสือไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วแหละออกไปเดินเล่นกันก่อนดีกว่า别看报纸了เป็นไง เลิกดูหนังสือพิมพ์ได้แล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆ别看报纸了นะ ตุ้ยนะบุพบทตุ้ยที่หมายถึงต่ออะไรสักอย่างแล้วมีผลตามท้าย นะตุ้ย แปลว่าต่อ อะไรข้างหน้าเนี่ยมีผลต่อข้างหลัง แล้วก็มันเกิดผลอย่างไร นะคะเช่นเผาปู้ เผาปู้แปลว่าการวิ่ง ตุ้ย身体นะต่อสุขภาพเหินห่าวใช่ไหมคะ การวิ่งเนี่ยดีต่อสุขภาพมากๆหรือ老师对学生คุณครูเนี่ยมีต่อนักเรียน非常好ดีมากๆก็คือครูปฏิบัติต่อนักเรียนดีมากๆนะ ถ้าตุ้ยในลักษณะเป็นคนก็ต่อคนด้วยกันเนี่ยค่ะมันจะหมายถึงปฏิบัติตัวต่อนะคะ เขาดีต่อฉันอะไรอย่างนั้นคุณครูดีต่อนักเรียนนะคะ你对我很好ก็เหมือนกันใช่ไหมแม้เธอช่างดีกับฉันเหลือเกิน你对我很好นะคะ คุณดีกับฉันจังเลยแต่ถ้าบอกว่า他对我不好เป็นไง เขาปฏิบัติต่อฉันไม่ดีเลยนะ他对我不好นะอันนี้ มีความหมายทำนองนี้นะคะถ้าเป็นบุคคลต่อบุคคลด้วยกัน ต่อไปอันนี้ก็คือ看电视ดูทีวี对学汉语有帮助นะต่อการเรียนภาษาจีน มีส่วนช่วยนะคะ有帮助ก็คือมีส่วนช่วย เขาบอกว่าการดูทีวีเนี่ยมีส่วนช่วยในการเรียนภาษาจีนนะคะนักเรียนของเราชื่อบางคนเขาจะไม่ค่อยเก่งการอ่านกับการเขียนแต่เขาสามารถพูดและฟังได้ดีมากเพราะเขาชอบดูทีวี ดูโดยเฉพาะรายการพวกเกมโชว์หรืออะไรของจีนพวก battle เพลงพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
第10课，别找了，手机在桌子上呢。
Lesson 10. Stop looking for your cell phone. It's on the desk.
课文一，在家里。
Text 1. At home.
不要看电视了，明天上午还有汉语课呢。
看电视对学汉语有帮助。
明天的课你都准备好了吗？
都准备好了。
New words.
课，帮助。
课文二，在医院。
Text 2. In the hospital.
别看报纸了，医生说你要多休息。
好，不看了，给我一杯茶吧。
医生说吃药后2个小时不要喝茶。
医生还说什么了？
医生让你听我的。
New word.
别。
课文三，在家里。
Text 3. At home.
你怎么买了这么多东西呀？
哥哥今天中午回来吃饭。
我看看买什么了：羊肉、鸡蛋、面条、西瓜，真不少。妈妈呢？
正在准备午饭呢。
New words.
哥哥，鸡蛋，西瓜，正在。
课文四，在家里。
Text 4. At home.
你在找什么？
你看见我的手机了吗？白色的。
别找了，手机在桌子上呢，电脑旁边。
你看见我的衣服了吗？红色的那件。
那件衣服我帮你洗了，在外边呢。
New words.
手机，洗。
เขาบอกว่าหายจือมันเด็กๆหรือลูกๆนะหายจือปกติแปลว่าเด็กเนี่ยก็แปลว่าลูกนะคะ ลูกๆเนี่ยเจิ้งใจจั่ว什么ลูกๆกำลังทำอะไร นะข้อหนึ่งตอบว่าอะไรดีคะ ค่ะ เขาถามเจิ้งใจจั่ว什么เราก็ควรจะตอบว่า他们正在看电视แปลว่ากำลังเลยใช่ไหมคะ他们正在看电视นะคะพวกเขากำลังดูทีวี แล้วข้อ2妈妈为什么不让他们看电视了คุณแม่ทำไมถึงไม่ให้พวกเขาดูทีวีแล้ว พรุ่งนี้因为明天上午ใช่ไหมคะต้องบอกเวลาด้วยเพราะพรุ่งนี้ตอนเช้ามี汉语课ใช่ไหมคะมีวิชาภาษาจีนอยู่ตอนเช้า为什么ก็ตอบ因为他们明天上午有汉语课นะคะมี汉语课อยู่因为他们明天上午有汉语课เพราะว่าพรุ่งนี้พวกเขาตอนเช้าจะมีคลาสภาษาจีนนะคะมีคลาสภาษาจีนที่ต้องเรียน ข้อ3吃药以后หลังจากกินยาเนี่ย可以喝茶吗可以吗吃药以后不可以吃药以后不可以喝茶นะคะ แล้ว他今天อีกบทหนึ่งใช่ไหมคะอีก课文หนึ่ง他今天都买了什么东西ซื้ออะไรมาบ้างวันนี้他今天都买了羊买羊肉鸡蛋面条西瓜นะคะ西瓜ซื้อตั้งหลายอย่างนะคะแล้ว为什么ทำไมถึง要买这么多ทำไมถึงจะต้องซื้อเยอะขนาดนี้因为因为哥哥今天上午เอ๊ะ上午หรือ下午หรือ中午中午回来吃饭ใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้พี่ชายจะกลับมากินข้าวตอนเที่ยงนะ มาดูข้อสุดท้ายกัน你知道男的正在找什么吗ลองมา discuss กันหน่อยดิ รู้ไหมคะว่าผู้ฝ่ายชายหาอะไรอยู่เมื่อกี้ text เมื่อกี้他正在找什么呢他正在找手机ใช่ไหมคะ在找手机กับอะไรอีกอย่างหนึ่ง和衣服ใช่ไหมคะ หาเสื้อด้วยใช่ไหมตอนแรกถามว่า手机อยู่ไหนอยู่ไหน อีกทีก็ถามว่า衣服อยู่ไหนอยู่ไหนนะคะ